โอ้สัตว์
เอาเหี้ยอีกแล้วโอเคชัวร์ นะ จะสอบผมไอ้เหี้ยเหี้ยสัตว์ด้วย เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลย
มึงเหมือนมึงเป็นลูกผู้ดีมากอะ
อืมเอา
นะ
ได้
เอาเลย
มึงเกิดแบบเป็นลูกผู้ดีเหรอ ถามหน่อย
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
มึงคุยกับกูมึงมองหน้าดิ
เอามองก็มองอยู่
เออมึงจะหลบแต่เหี้ยอะไรบ้าเหรอ
นี่
อ้าว
ไอ้สัตว์
เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง
นี่มึงถอดเสื้อมาต่อยกูเดี๋ยวกูตบดาวหลุดด้วยเนี่ย
โอเคได้
ไอ้หน้ามาดิ
ได้เออเดี๋ยวจัดให้น้องเดี๋ยว
นี่จัดให้
มึงจะจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมากกูจัดให้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า
ทำไมใครมีอะไรเปล่า
นะ
จับก็จับใครจะมีอะไร
โอเค เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นี่กูถามกูแถมด้วยพ่อมึงตายไอ้สัตว์
ซึ่งได้กระทำการไปตามหน้าที่นะ
แม่พ่อมึงโดนกูกระทืบตายเมื่อวานได้ยินนะ
โอเค
หืม
นี่
ถ้าจะจับก็จับเลยเหมือนเขาว่าแหละแล้วมา
จับชัวร์โอเค
เล่นแง่เล่นมุมทำไมอ่ะ
เออมึงจะนั่งพูดอะไรวะ
คนฟังไม่ได้
เจอละโอเคครับ